ต้องทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพื่อนเขามาอย่างเงี้ย อืม
ชั้นสองน่าจะเด็กขึ้นนอนใช่ไหม
<laughs> มันขึ้นไปเล่นน่ะเด็มีแต่ตุ๊กตาเต็มเลย
ไปผมว่า
มีแต่ของเล่น
ลอง เฮ้ยเวลาเขาจับกับแฟนกันบุหรี่ นี่แหละ เอาแค่ ไปที่
เดี๋ยวเก็บของแล้ว แล้วพากันไปอาบน้ำเขาอองเส้นจะเข้า เราก็ต้องกลับเพราะว่าตกให้ตัวกลับไปก็จะได้พักผ่อนนอนสบาย พอเขาอองเส้นกลับมาเราหลับยาวเลยนะ
<laughs> พวกนี้ยังไม่เคยไปมั้งครับองเซ็งอะ
ไม่เคยไปหรอก
<laughs> ผมเคยไปครั้งสองครั้งมั้ง
บอก ที่ไหน
ที่ tate yam นี่แหละครับที่หนึ่งแล้วก็ที่นิวเซนที่หนึ่ง
อืม
แต่นานแล้วครับตั้งแต่สมัยมาครั้งแรกนะครับ
อืม สบายไหมล่ะ
ผมหลับปุ๋ยเลย
อืมเนาะ
<laughs> มันเข้าไปตอนเข้าห้องฮีเตอร์นะครับมัน
อืม ต้องเข้าซาวน่าด้วย
ใช่ใช่ครับเท่าไหร่นะอุณหภูมิมัน90เลยมั้งใช่ไหม
อืม เวลาเข้าออนเซ็นก่อนที่เธอจะเข้าห้อง อาบน้ำน่ะ
ใช่ครับ
ชั่งน้ำหนักดูก่อน
เพราะว่ามันลงหรือมันเท่าไหร่อะ
อ่าชั่งดูก่อน ก่อนเข้าไปชั่งดูก่อนแล้วออกมาแล้วเธอก็มาชั่งอีกที
<laughs> นี่ แต่องค์
มันจะลงประมาณสัก อืม บางคนก็แล้วแต่20-30 ขีดเนี่ย
อืมองค์เซ้งมันบ้าเสี่ยวอย่างเนี่ยคือมันมีผ้าขนหนูผืนเดียว <laughs> ผู้หญิงเหมือนกันไหมครับ
อืม หืม
ผู้หญิงเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
อืม
เหมือนกันเลย
แล้วผู้หญิงเขาจะปิดอะไรอ่ะ
ไม่มี เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> มีผ้า
แล้วผ้าขนหนูก็ผืนเล็กนิดเดียวเองเนาะ
โอ้ พี่ผ้าแม่พี่มาเนาะ ผมมา